สวัสดีค่ะทุกคน Onsezwie มาแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Doctor Stone Battle Craft นะคะเพื่อนๆ เกม RPG แบบนี้เลย จัดทีมปกป้องหอคอยนะคะเพื่อนๆ มันจะเป็นแนวแบบว่ากึ่ง strategy นิดนึงนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะแบบว่าวางกำลังของเรานะคะเพื่อนๆ ก็คือเราจะต้องมีตัวป้องกัน ตัวโจมตี ตัว buff ตัวแบบว่าคอยสร้าง damage หรือว่าแบบเพิ่มพลังให้กับเพื่อนต่างๆนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นี่เรากำลังจะฟาร์มไม้เพื่อที่จะไปอัปเกรดฐานของเรานั่นเอง บ้านหลักของเราคือเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นแนวแบบมีการสร้างเมืองด้วย craft ของด้วย คือทำได้หลายอย่างแบบ ให้เราเล่นแบบสนุกสนานเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เดี๋ยวเราขอหาไม้อีกสักนิดนึง ทีมของเราเนี่ยตอนเนี้ยก็จะมีตัว เอส เอส อาร์ อยู่เพียงแค่ สาม ตัวเท่านั้นนะเพื่อนๆ หลักๆแล้ววันนี้เลยอะนะ เราก็จะมาสุ่มกาชากันนะคะเพื่อนๆ คืออัพฐานเนี่ยไม่ใช่อะไร คือมันจะได้ทำ mission เพิ่ม และทำ mission แล้วนะคะ ก็จะได้รับเพชรนั่นเองนะ จะได้มีเพชรไปสุ่มกาชาเพิ่มกัน ตอนนี้ทีมของเราก็จะมีโคฮานะนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราให้โคฮานะเป็น leader ทีมนะ skill ของโคฮานะเนี่ยจะสามารถโจมตีที่แบบว่าเพิ่ม เพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนๆในทีมด้วย แล้วก็พลังที่เป็นพลัง leader เนี่ย leader skill นะคะ ก็จะเป็นเพิ่มเลือดด้วยนะ เออ เป็นตัวโจมตีแต่ว่าเพิ่มเลือดได้ <laughs> โอเค แล้วก็ตัวที่สองนะคะ คุณเคนโตะเป็นตัวแท้งนะ แล้วก็คนที่สามนะคะ เพื่อนๆกัปตันของเรา น่ะ กัปตันริวซุยใช่ไหม คนนี้นะคะก็จะ buff ให้เพื่อนในทีมได้นะสำหรับตัว เอส เอส อาร์ นะคะ แล้วก็คนอื่นๆเนี่ยยังเป็นเพียงแค่ระดับ เอส อาร์ เท่านั้นนะ อุ๊ย พลังหมดเหรอ เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะว่าไม้เราเพียงพอแล้วหรือยังนะคะ ก็เนื่องจากว่าเรามีตัว เอส เอส อาร์ อยู่แค่นี้แหละ เราก็เลยอยากหาตัวโจมตีหรือตัว buff เพิ่มนะคะ อ้าว base เราอัปเกรดได้แล้ว ตอนที่ base level สิบห้า จะขึ้นเลเวลสิบหก นะคะเพื่อนๆ มันจำเป็นต้องใช้ท่อนไม้ สี่สิบแปด ท่อน แล้วก็ก้อนหินนะคะ อันนี้ก้อนหินหรือก้อนอิฐอะเออ ก้อนหิน stone ที่แบบว่า เขาแบบทำเป็นรูปร่างที่จะแบบเอามาก่อสร้างได้แล้วนะคะ สิบแปด อัน ซึ่งอันเนี้ย อ่า มันจะต้องไป แบบว่าเข้าด่าน Explore สำรวจในด่านป่า หรือว่าเราจะไปลุยด่านเพื่อหาก็ได้นะคะไม้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก้อนหินเนี่ยเราไปหาในด่านบีช ก็คือชายหาดนั่นเองนะคะ เอาล่ะตอนนี้ ทีม Level Up แล้ ว อุ๊ย สามารถปลดล็อกในการสำรวจได้อีกหลายอย่างเลยนะนี่ การสำรวจเนี่ยสามารถหาทรัพยากรเพิ่มขึ้นได้ เอ้ย เจ๋งดิ ขอแอบไปดูนะว่า เอาตอนนี้เรา <laughs> ส่งไปสำรวจอยู่ ยังกดดูไม่ได้ใช่ไหม โอ้เสียใจ แหมอยากดูจังเลย อีกช่องหนึ่งอ่ะปลดล็อกที่ระดับเลเวลยี่สิบนะ ตอนนี้เราก็เพียงแค่เลเวลสิบหกเท่านั้นนะคะ โอเค ไม่เป็นไรไว้วันหลังเราค่อยไปดูกันก็แล้วกัน ตอนนี้ เนื้อเรื่องเนี่ยมาจนถึงบทที่สามสิบสามแล้วนะ นี่ ได้เพชรอีกหนึ่งร้อยห้าสิบปลดล็อกเนื้อเรื่องต่อไป เนื้อเรื่องสามสิบสี่เราต้องเคลียร์ด่านหกขีดห้าโอเค เคลียร์แล้ว ได้เพชรมาอีกแล้วค่ะ และอันดับต่อไปนี่ก็ต้องอัพฐานให้เป็นเลเวลสิบเจ็ดโอ้โห อันนี้สิยาก นี่นี่นี่ได้เพชรอีกเพียบเลย แอบไปดูก่อนนะว่าใช้ของอะไรในการอัพ โอ้โห ไม้กับก้อนหินเหมือนเคย โอเค งั้นเดี๋ยวเราว่างๆแล้วเราค่อยไปฟาร์มหินกับท่อนไม้ก็แล้วกันนะคะ มากดรับเพชรกันดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ยเรามีเพชรทั้งหมดเท่าไหร่แล้ว กดรับทั้งหมดเลย โอ้ ตอนนี้มีเพชรทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบ ละ แหมคิดว่า จะถึง หมื่นห้าพัน ยังไม่ถึงไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเราจะสุ่มเท่าที่เราสุ่มได้กันก่อนแล้วกันนะคะเพื่อนๆ ตู้สุ่มกาชา รอบแรกเลยที่เราสุ่มกันเนี่ยก็คือตู้นี้นะคะ นี่ สุ่มทีนึงเนี่ยก็จะใช้เพชร สามพัน เรามีเพชรอยู่ หมื่นสี่พัน ก็จะได้เท่าไหร่อะ สาม สี่สิบสอง ก็ได้ สี่สิบ ตัวละครนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตู้แรกกับตู้ที่สองนี่จะมีอะไรแตกต่างกันบ้าง อืม ก็จะเป็นตัวหน้าตู้นี้เองนะคะเพื่อนๆ ตู้แรกเนี่ยตัวหน้าตู้อะที่เด่นๆเนี่ยก็จะเป็นตัวพวกนี้ นี่ ตัวที่หานะ ที่เขาบอกว่าเก่งๆเนี่ยส่วนมากอะจะอยู่ที่ตู้แรกนี่แหละเพื่อนๆ คือ <laughs> มันจำเป็นต้องมี คนแรกเลยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆหาได้นะ หาตัวเนี่ยหน้าตู้แรก แต่สำหรับตู้ที่สองเนี่ยก็มีตัวเก่งๆเหมือนกัน แต่ว่าเขาบอกว่านะ ถ้าจะเล่นไปสักพักนึงเนี่ย ตู้แรกเนี่ยน่าจะเก่งกว่า ถ้าเป็นตัวติด tier นะคะ เพื่อนๆ อย่างตัวติด tier เนี่ยก็จะมี คุณ นี่ คุณเซนคุนะคะ คุณเซนคุแล้วก็มีไทจูใช่ไหมน่ะจริงๆแล้วเนี่ยตู้เนี้ยเนี่ยหน้าตู้เนี่ย สี่คนเลย แค่ได้ตัวธนูตัวธนูนี่ก็เก่งนะ เดี๋ยวดูกันว่ามีชื่ออะไรบ้าง นี่แหละตัวหน้าตู้แรกนะคะ แอบดูก่อนนะ ใครที่กำลังหาตัวหรือว่าแบบอยากหาตัวเพิ่ม มันจะมีใครมั่งนะ เลยก็จะมีคุณเซนคุนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ไทจู แล้วก็มียูซุริฮะนะแล้วก็มีโคฮาคุ อู้โคฮาคุเราก็มีนะ อู้ไม่น่าเชื่อติด tier ด้วย สำหรับตู้ฟรีตู้แรกเพื่อนๆ เรายังไม่ได้สุ่มเลย <laughs> ก็เท่ากับว่าวันนี้ถ้าสุ่มไปเนี่ยเราจะได้ตัวละครห้าสิบตัวเลยนะมาดูกันว่าห้าสิบตัวละครเนี่ยเราจะได้ตัว เอส เอส อาร์ กันกี่ตัวนะคะเพื่อนๆอืมจึกจะลุ้นจึกจะลุ้น เอาล่ะมาลุ้นกันเลยก็แล้วกันเพื่อนๆช่วยส่งพลังให้ด้วยขอให้ได้ตัว เอส เอส อาร์ เยอะๆมาที่ตู้ฟรีกันก่อนเลยอยากได้เนี่ยพี่คนนี้เนี่ยนะนะสีม่วงเนี่ยโอเค มา ฟึบ เอส เอส อาร์ เอส เอส อาร์ อู้ดูดูซะก่อนว่าใครมาเพื่อนๆถ้าคนนี้โผล่มานะพี่ที่ล้มสิงโตด้วยมือเปล่าเนี่ยรับรองได้ว่าต้องมีตัวเจ๋งๆแน่นอน โอ้ โอ้ใครจะมานะ สีฟ้านี่สีฟ้าหนึ่งนะคะ เอส เอส อาร์ หนึ่งตัวอุ้ยได้ตัวนี้ซ้ำเดี๋ยวเอาไปอัพ เอ๊ะเราใช้ตัว เอส อาร์ อยู่นี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บเก็บไว้ก่อน มามาลุ้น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 ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายจะเป็นใคร มาโอ้โห จบเลยซ้ำอ่ะ ได้คุณกัปตันริวซุย ซ้ำดิ แหม อยากได้พี่ม่วงอ่ะพี่ม่วงเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยอืมตัวนี้ก็เจ๋งนะคะเพื่อนๆคุณเกน อาซากิริตัวนี้ก็ติด tier เหมือนกันนะ tier S นะอยากได้ Exchange นี่แต้มเยอะมากสองร้อยห้าสิบตู้นี้อยู่ถึงวันไหนเนี่ยวันที่สิบสองวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ววันที่เจ็ดได้อีกห้าวันงั้นเราสุ่มตู้เดิมดีกว่าตู้นี้นะคะเพื่อนๆก็ตัวใหม่เนี่ยอืมรู้สึกว่า <laughs> ทำไมโคมหน้าเละขนาดนี้ <laughs> ก็ยังมีโคฮาคุคือจะมีเป็นร่างอื่นอะถ้าเราได้ตัวเดิมอะเอามาอัพก็ยังดีนะเพราะงั้นเราสุ่มตู้นี้ดีกว่าเผื่อว่าเราจะเก็บ point ได้ถึงด้วยอุ้ยมันจะถึงแล้วเนี่ย ต้องเติมเงินน่ะถึงจะ point ถึงเอามาแลก เอส เอส อาร์ ได้แต่ว่าเราเล่นไปชิวๆนะคะรอให้เข้า รอให้เข้าแถวๆบ้านเราดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยเล่น อันนี้ยังแบบโหลด store นอกอยู่ไงโอเคเพื่อนๆมาลุ้นตู้นี้อีกสี่สิบตัวสี่ multi นะคะเราจะสุ่มกันสี่รอบด้วยกันดูซิว่าจะออก เอส เอส อาร์ กี่ตัวเมื่อกี้เราได้ไปตัวหนึ่งแล้วนะโอเค ขอพลังก่อนละกัน <laughs> มา เอาแล้วนะ ฮึบ มา เอส เอส อาร์ อะโด ไทจูมา หยดสีฟ้าสิ ไม่เอาหยดสีเหลืองเอ้ยตอนนี้มันสีฟ้าอยู่นะอาจจะเป็นตัวเจ๋งๆก็ได้ ไอ ได้ เอส อาร์ ตัวเดียวอ่ะ เอส อาร์ ตัวเดียวเนี่ยมันการันตีเลยนะ คือสุ่มสิบครั้งเนี่ยเขาจะได้ <laughs> เขาจะได้ เอส อาร์ ตัวหนึ่งนะคะเพื่อนๆ โอ้สุดๆอ่ะ เมื่อกี้นี้เราเล่นเกมใหม่มาสุดจะเกลือแล้วอย่านะ โอ้ย <laughs> ได้น้องหัวแตงโมมาอุ้ยก็ยังดีนะ คือขอให้ได้ตัว เอส เอส อาร์ แบบ ตัวโจมตีอีกสักตัวนะ ตัว striker แล้วก็ตัว แบบตัวโจมตีไกลอ่ะ เออ อีกสักตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีนะ มา ขอหน่อยเถอะนะ เอส เอส อาร์ ขออีกตัว มา สองก็ดี สามก็ได้ ไอ้ไทจูมาอีกแล้ว หยดสีอะไรก่อน สีเหลือง เจ็บปวดใจมากเลย โอ้ รอบนี้ก็ยังดีขึ้นอีกนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เป็น เอส อาร์ สองตัว ทองมาสอง อุ้ยได้ลุงด้วย คาสกิ และ เอส อาร์ ตัวใหม่ที่ได้มา คุณโคโคโย แล้วก็ได้น้องหัวแตงโมมาอีกตัวหนึ่ง โอ้ย ดวงมันเริ่มดีขึ้นนะ ไปกันต่อเลย อย่าบอกนะ ว่ามันจะจบแค่นี้ไม่มีทาง เอ้า มา โอ้ย <laughs> ไทจู และหยดสีเหลืองของเขา โอ้โห ใสๆเลยค่ะ อุ้ย ไม่น่าเชื่อ รอบนี้มี เอส อาร์ หนึ่งตัว อู้ได้แล้วตัวนี้ที่อยากได้ นี่เลย อุ้ยโชคดี ได้ตัวนี้มา อุ้ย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 ดวงมันเริ่มดี ดวงมันเริ่มดี นี่ คุณเกนมาแล้ว คุณเกนมาแล้วนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่ม Critical Chance ก็คืออัตราการตีติด Critical เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีโอกาสที่จะตี ที่ทำให้ศัตรูติดฟรีซได้ด้วย อืม แล้วก็ skill ที่สองของเขาเนี่ย ก็จะทำให้ Action Speed ของทั้งทีมเนี่ย เพิ่มมากขึ้นด้วย ตัวนี้ติด tier นะจ๊ะ ใครที่กำลังตามหาตัวอยู่ตัวนี้เป็นตัวที่ดีเลย โอเค ขอ เอส เอส อาร์ อีกตัวหนึ่งนะ ดูซิ ได้ไหม มันต้องคือมันก็ต้องได้สิเนาะ โอเค มาเลย อุ้ย อุ้ย โชคดี มา ได้แน่ โอ้โหย เอส อาร์ มาเพียบเลยอะ ชีวิตนี้ไม่เกลือละจ้า <laughs> แล้วดูตัวที่ได้ดิ น่า ได้คุณเซนคุ เอส อาร์ ด้วยตัวฮิว แล้วก็ได้มาตัวนี้ก็คือ ยูซูฮิระ อืม โอเค ทีมครบเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยว ตัวนี้ไม่น่าซ้ำเลยอะ <laughs> ได้ตัวฮิวเจ๋งมาแล้วอะ น้องนะคะ คนนี้คือเป็นตัวนางเอกใช่ไหม ยูซูฮิระเนี่ย ตัวเนี้ยจะทำให้ จะทำให้พลังโจมตีของทั้งทีมนะคะ เพิ่มขึ้นที่ถ้าเกิดเอาเขาเป็นหัวหน้าทีมเนี่ย นี่เลย แล้วก็สามารถเพิ่มพลังป้องกันให้กับเพื่อนๆในทีมได้ด้วย คือเจ๋งนะคะ อีกตัวหนึ่ง นะ เฮ้ย ไปจัดทีมกันดีกว่า ทีมใหม่ของเรา <laughs> แน่นอน เปลี่ยนสิคะ เปลี่ยน leader leader ก็เอาเป็นน้องอ่ะ นี่เลย แล้วก็ตัวแท้งโอเคแล้ว พี่คนนี้โอเค มีตัวซ้ำด้วย และตัวนี้ก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นคุณเกน นี่เลย แล้วตัวฮิวอีกตัวหนึ่งเหรอ ตัวนี้ก็ดีอยู่แล้วนะ เมื่อกี้ได้ซ้ำมาเยอะด้วย เราน่าจะอัพขั้นเขาได้นะคะ แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งที่เราเอาออกไปเมื่อกี้นี้เลยอ่ะ เอ่อ นี่เลย โอเค ครบแล้ว โคฮานะก็มาช่วยเสริมทีมนะคะ ทีนี้ทีมเราก็จะแกร่งเพิ่มมากขึ้นแล้ว ถึงแม้ว่าเลเวลจะน้อยไปสักนิดนึงอะ ลองไปดูก่อน ยังไม่ได้อัพเวลเลยนะเนี่ย ลองเอาไปสู้เลย อ่า ด่านใหม่เปิดแล้วด้วยนะคะ หกขีดหก โอเค ลุย เดี๋ยว ตัว buff สามตัว โอเค ฮิวไป <laughs> ไอตัว buff สองตัว เดี๋ยวนั้นนับก่อน เออ สามถูกแล้ว <laughs> โอเค ฮิวไป ตัวตีก็ตีไป นั่นแหละ <laughs> เอ้ย ไม่มีใครตายนะ ยังโอเคอยู่ ดูเพื่อนๆ ทีม buff สามตัว สุดยอดไปเลยฮะ ได้เคลียร์ด่านก็ได้สามดาวนะ ก็ยังโอเคนะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าเกิด อืม เกมนี้ไม่มี พี วี พี นะ โอเค เขายังชั่วนะคะ ก็ค่อยๆ ลุยด่านกันไปต่อ ใครถึงด่านไหนแล้ว เลเวลเท่าไหร่ craft อะไรได้บ้างแล้วนะคะ มา คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย สำหรับเกมนี้รู้สึกว่า คนเล่นจะมีไม่มาก เพราะว่าเกมยังไม่ได้เข้า store ไทยนะคะ ก็หวังว่า store ไทยจะมีเร็วๆนี้นะ เราจะได้แบบ เล่นกันได้สนุกเพิ่มขึ้น เพราะว่าคนจะเล่นเพิ่มขึ้น แล้วก็มีคนมาพูดคุยกันเยอะขึ้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ถ้าชอบคลิปของเราช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel เราไว้ด้วยนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป เดี๋ยวไปลุยด่านกันต่อแล้ว สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไปเลยทีมของเรา ฮิวแหลก buff แหลกฮิวแหลก เอาลุยไปเลยพวก ไหลไปแล้ว เจอกับลิงด้วย